เดี๋ยวรอพนักงาน จะซ้อมรอพนักงานค่ะ
อลังการเชียว
ไม่ได้ลอยกระทงนะคะ อ่าสกหนึ่งเจ็ดค่ะ ไปเลยค่ะสกหนึ่งเจ็ดไปเลยค่ะสกหนึ่งเจ็ด อ่าเพื่อนเพื่อนสกหนึ่งเจ็ดค่ะ อ่าเพื่อนสกหนึ่งเจ็ด
อะไรวะเนี่ยดอกไม้
เค้กค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ใช่ลอยกระทงนะคะพ่อ อ่าเพื่อนสกหนึ่งเจ็ดค่ะ
เซิงเลย
เอาเอาเอาไปไปที่ไหน รับเพลง Happy Birthday ได้ออกจากงาน
ไม่บอกสั่งน้องเลยบอกน้องเลย
ไม่น่าเชื่อหกสิบสองแล้วเนาะ
ไหนบอกยี่สิบหก
ว่าเราเสียบผิดเหรอ
ยี่สิบหกปีหน้าปีหน้าสามสิบหก ปีโน้นก็สี่สิบหก
อันนี้ไม่ได้ลอยกระทงนะคะ
ก็เรียนของไอ้อาลี
พรวันเกิดชื่อเพลงพรวันเกิด
ไม่เอาไม่ออกก็ได้ค่ะเอาแทนที่ได้ออก เอาแทนที่ได้ออกก่อน
เหมาะสำหรับเป็นร้านแซ่บอีสาน เหมาะสำหรับเป็นอีสานเลย
อ่ะเติมอย่าเติม เติมไม่หายคิดถึงบ้านค่ะ มาจากไหน
ศรีสะเกษจ้า
ใครเป็นลูกพ่อง
แบงค์มาแบงค์
<laughs>
ใจหวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย เดี๋ยวแม่ได้หน่อย
นี่เขาเป็นคนจัดการ
เตรียมจะหมดละเตรียมจะหมดละ
พอดีอ่ะพอดีอ่ะ
ให้ได้สม ดังฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดับเทียนแบบผู้ว่านะ
จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน
จะได้ทานได้
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น
พอดีพอดีพอดี
ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่น
อ่า
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เพื่อนจำรูญวิทย์จันทรานนท์นะคะจากเพื่อนสกหนึ่งเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวดับนี้ แม่พูด ทีนี้ดับแล้ว
จบแน่
แน่
อันนี้อันนี้จากน้องๆนะคะพนักงานนะคะทุกแผนกนะคะของรากแก้วเชียงใหม่ของ เจ เจ Tourist นะคะนำโดยน้องต่ายแผนกตำสะบัดค่ะ มีน้องหน่อยนะคะแผนกต้มและยำ
แซ่บหัว
<laughs> แล้วก็อันนี้ไม่ออก <laughs> อันนี้อันนี้ไม่แล้วก็จะมีนู่นค่ะน้องๆนะคะมีอารุ่งนะคะมีกบ ฝ่ายต้อนรับนะคะ แล้วก็ ตัวแบบเองนะคะก็วันนี้ให้ พี่ทศนะคะมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะรวมใจนะคะรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดมอบให้พี่นะคะแล้วก็ไม่ใช่กระทงนะพี่ไม่ใช่กระทงหลงทางนะคะ
อีสานอินดี้กับพ่อ
มันมันเหมือนมากเลย
ให้พ่อมีความสุขมากๆจ้ะ
สาธุ น่า
เด็ด
ขอบคุณมากครับ